โปเกมอนประเภทมังกรตัวไหนอ่อนแอที่สุด และโปเกมอนประเภทมังกรตัวไหนที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมโปเกมอน unite วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันจะมีทั้งหมด 6 ตัวคุณผู้ชมฮะจะมีนูเมลกอนกาเบียสมิไรดอนโดราพันดิรันดอนและก็ไคริวนั่นเองนะแต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าอันนี้แค่ในความคิดของอันเท่านั้น แล้วก็เป็นการทำโดยที่ จัดทำโดย by AUNEAT อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> ฉันคนเดียวนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงตามใจคุณผู้ชมขนาดนั้นนะฮะ หรือว่าตรงตามข้อเท็จจริงหรือว่าความคิดของคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตัวละครตัวนี้ตัวนี้มันไม่เหมาะสมอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับผมไปกันเลยจ้า โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะยินดีต้อนรับสู่โปเกมอน unite กับช่อง AUNEAT นะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะฮะว่าตัวละครตัวไหนอ่อนแอที่สุด และตัวละครตัวไหนแข็งแกร่งมากที่สุดในหมวดหมู่ของประเภทมังกรนั่นเอง อย่างที่บอกไปมันมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นในโหมดของงานแห่มังกรนั่นเอง คือในงานแห่มังกรเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันสามารถเล่นได้แค่ 6 ตัวนั่นแหละก็คือมังกรทั้ง 6 ตัวนะครับคุณผู้ชม แล้วมาจัด tier กัน 6 ตัวใครอยู่บนสุด ใครอยู่ล่างสุดในคลิปนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งอีฉันก็น่าจะต้องเล่นทั้ง 6 ตัว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่าการจัดครั้งนี้นะฮะเป็นแค่การจัดของอันเพียงคนเดียวเท่านั้น อาจจะไม่ได้ตรงใจคุณผู้ชมหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นตามความเป็นจริงขนาดนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะใน 6 ตัวเนี้ยตัวละครที่อันน่าจะง่อยมากที่สุดนะ กาเบียส <laughs> แน่นอน เพราะฉะนั้นอันขอเล่นกาเบียสก่อนเลยได้ไหมหรือว่า ดิรันดอนก่อนดี ดิรันดอนก่อนดีกว่าเนาะ โอเคคุณผู้ชมครับผมนี่นะ6ตัวนี้แหละใครคืออันดับ1ใครคืออันดับสุดท้ายนะฮะเราจะเปิดด้วยดิรันดอนนะครับผมเพราะฉะนั้นขอให้ปังขอให้สุดปังโอ้โหฝั่งตรงข้ามถึกนะเอาจริงนูเมลก้อน2ตัวน่าจะเล่นสายแบบยิงรัวๆเพราะว่าตั้งป้อมนี่น่าจะโดนไคริวตบล่วง <laughs> ไคริวพาที่แล้วที่เราเล่นโดล่าพันไปอ่ะคุณผู้ชมฮะโดนตี2ทีตาย เวอร์มากโอเคเราไปเลนล่างนะครับผมไม่อยากไปกับข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นแท้งเทียมซะเปล่าๆนะฮะโอเคตีไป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 โอเคเรียบร้อยได้ skill ที่2แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะเกิดเลเวล5นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น รีบเล่นจ้าสาว เลจิดาโก้เฮ้ย เอาแม่ โอ้โหไม่ได้ด้วยคุณพระ <laughs> มึงโอเคคือเอาจริงๆนะอย่างน้อยอ่ะต้องชนะคุณผู้ชมเพราะว่าแต้มผู้เล่นเราจะได้เยอะๆนะถ้าสมมติแพ้ แต้มผู้เล่นมันจะน้อยมากเว้ยคุณผู้ชม โอเคเราขึ้นมังกรนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเพราะว่ามังกรเรามันไปเลนบนแล้วอุ้ย ได้ว่าเลจิดาโก้เลนบนได้ฉ่ำมากพี่โดน โดนไปโอเค ฉ่ำมากพี่ จึกจึกตีไป <laughs> ตีเหมือนแบบเหมือนไม่ตียังไงก็ไม่รู้โอเคเรียบร้อยอ่ะได้แล้วไปเป็นแก๊งปลาหินนะ <laughs> Stealth Rock ไปจ้าเรียบร้อยเฮ้ยฉ่ำมากคุณผู้ชมเอาว่ะเปิดตัวแรกมา โดนไป <laughs> เรียบร้อยดังค่ะได้อยู่ในแล้วนะฮะช่ำๆคุณผู้ชมถ้าได้อยู่ในแล้วน่าจะฉ่ำนะดูนะครับ อึบปืบโอเคตีตีตี ว้า ว้าเอ้ยเปิดตัวมาก็ปังเลยคุณผู้ชมโอเค แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องชนะให้ได้ก่อนที่จะโม้ <laughs> โม้ตอนนี้เดี๋ยวเสียหน้าไม่ได้นะคะโอเคอุ้ยเลนบนได้แล้วอะ ช่ำเกินเลนบนเราก็ได้แล้วฮะได้ป้อมแล้วคุณผู้ชมเราจะตามเลนบนไปติดๆนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเวลประมาณ10กว่าๆหมดเลยอะ ว้ายตาเถนมึง <laughs> โอ้ยไม่ได้อะต้องมารวมกันก่อนนะ อย่าพึ่งแบบ ไปอะไรใดๆยังไงก่อน โอเคตืบปืบ ว้าย ไม่มีโอ้โหเกือบตาย <laughs> เกือบตายคุณพี่โอเค ตาย ดีนะนูเมลกอนตัวนี้มันแบบเวลมันน้อยมาก โอเค เฮ้ยได้แล้วฉ่ำมากเพื่อนไปดังเลยเดี๋ยวเรากันเลจิดาโก้ตัวนี้ให้นะฮะโอเค ฉ่ำอ่ะ เพื่อนไปดังเลยเดี๋ยวเรากันเลจิดาโก้ตัวนี้ให้นะฮะกันแบบใด <laughs> กันแบบใดขอโทษเพื่อน โอเค ตายก่อนเลิศเลิศแป๊บนึงเลิศเลิศ <laughs> ไม่ทันนะขอโทษได้ไหม <laughs> ขอโทษได้ไหมไปเลนบนจ้าไปเลนบนไปเอาเลจิดาโก้เลนบนกันฮะ โอเคโอ้ยโอ้โหไปทีหลังแล้วยังได้ด้วยโอเค อยู่ไหนไปเลย เรียบร้อยฉ่ำมากแม่ เลิศ เลิศมีอะไรให้เลิศกว่านี้อีกไหมไปดังได้ปะเผื่อจะได้แต้มเพิ่มนะฮะวอนฝั่งตรงข้ามอย่าเพิ่งยอมแพ้เด้อสู้เดี๋ยวแต้มมันน้อยไม่ใช่หรอก <laughs> เดี๋ยวแต้มมันจะน้อยว้ายว้ายว้ายตาเถน ดีนะเอาฟิกมาเนี่ยทำไมเอาฟิกมานี่ คิดหนักเครียดเลย โอ้โหโอ้ตาย โอ้เราก็ตายฉ่ำเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ การตายของเรานี่น่าจะมีผลต่อคะแนนด้วยป่ะถ้าอ่านจะไม่ผิดนะฮะ ดังฝั่งตรงข้ามเวล15แล้วอะคุณผู้ชมเราคิวไม่ได้ง่ายๆแล้วนะเอาจริงๆ โอ้โห ดูมันอุตส่าห์ฟิกออกก็ยังแบบเอาหงอนมารัดตัวกระชากไปโอเคคุณผู้ชมเรามาดูกันฮะว่าตัวแรกดิวลันดอนเราได้ไปกี่คะแนนนะครับผม 82 คะแนนนะโอเคนะครับผมน้องดิวนะฮะได้ไป 82 คะแนนนะฮะเฮ้ยเอาจริงสูงนะคุณผู้ชม เอาจริงสูงมาก ตัวถัดไปอาจจะเป็นตัวละครที่เราเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ แต่เราก็จะพยายามในการเล่นน้องนะก็คือกาเบียสนะ โอเคคุณผู้ชมตัวที่ 2 นี้นะฮะคือกาเบียสนั่นเอง มาเอาจริงๆนะตัวน้องอ่ะน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ <laughs> อันไม่ถนัดที่สุดเลยนะฮะแต่เอาจริงๆอันก็ฝึกมาแล้วนิดนึงแค่สายเดียวนะครับก็เป็นสายที่เราถนัดและมั่นใจนั่นแหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น สู้ๆคุณผู้ชมฮะเราไปเลนบนเลยหรือว่ายังไงโอเค <laughs> เราได้ไปเลนล่างนะเรียกได้ว่าให้เพื่อนไปตามที่เพื่อนต้องการนะฮะเราจะไม่ปิดกั้นจินตนาการเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไปซ้อนเพื่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนงอนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยว <laughs> คะแนนน้อย มันก็เป็นข้อดีนะคุณผู้ชม ระหว่างนี้เราก็เก็บเวลไปนะให้คนที่ลำบากเป็นเพื่อนเรา <laughs> ไม่ใช่เรา <laughs> ตามนั้นนะแต่เหมือนฝั่งศัตรูมันขึ้นไปข้างบนเยอะจังเลยเนี่ยข้างล่างไม่เห็นมีเลยโอเคได้ดราก้อนไดแล้วนะครับผมขอดังนิดหน่อยแล้วก็มาจ้า เลิศนี่นายมาแล้ว มาแล้ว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  เอ้ย มาดิ <laughs> ขอนิดนึง นิดนึงนิดนึง มันต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> ไอ้นี่นาย โอเคโอ้ย เห็นโอ้โหเพื่อนเลจิดาโก้เลือดโอ้โห แพ้ มีไรดอน ค่ะแพ้ตัว EX ไม่เป็นไรแพ้ตัว EX ยังถือว่ามีเกียรติอยู่ <laughs> มีเกียรติเยอะคุณผู้ชมได้ดราก้อนคอแล้วนะครับผมโอ้โห เอาไงดีเนี่ยคุณผู้ชม มันดู เราจะตามฝั่งตรงข้ามไม่ทันยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ตายอ่ะ โดนไม่ตายว่ะ <laughs> คุณผู้ชมอ่านว่ามิไรดอนโหดเกินไปละเราโดนคุมกำเนิดด้วยมิไรดอนนะฮะคุณผู้ชมตัวเดียวเลยไม่มีตัวอื่นเลยคุณพี่ โอเคขอฟาร์มนิดหน่อยแล้วกันนะฮะเอาจริง unite ของตัวเนี้ยอันก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> ก็วอนนะคะ อ่อนให้หน่อยได้ไหมจุ๊บโอเคตีอ้ายโอเคยังรอดคุณเหมือนเพื่อนเราจะลงไปข้างล่างนะฮะเพื่อเอาเลจิดาโก้นะฮะซึ่ง ใช่เหมือนกันเราก็จะเอาเหมือนกันเธอเพราะฉะนั้นช่ำโอเค เลิศมามันกระโดดมาตรงนี้ กระโดดมาเท่ากับโดนดราก้อนไนท์ไปนะครับคุณผู้ชมโอเค โอ้โห มีไรดอนตัวเดียวเลยนะคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามอ่ะโอ้ยอาบากาเบียสคะแนนน้อยแน่เลยอ่ะ แลดูเพื่อนแบกนิดนึง <laughs> นิดนึงนะนิดนึงไม่เยอะ โอเค เอ้ย อุ้ยอุ้ยแต่เราได้ <laughs> ฝั่งเราได้ ฉ่ำมากเพื่อนโอเคเราไปเลยนะกันนะเราไปเลยนะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า <laughs> โอเค เรียบร้อยอ่ะฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้โชว์อภินิหารอะไรเลยนะกาเบรียลได้กี่คะแนนเอ่ย นะครับผมต้องมาดูกันแล้วแหละ แม้ว่าจะชนะแต่ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เราอาจจะได้คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เอ้ย62ยอมใจยอมใจจริงๆตัวนี้มันเล่นยากอะสำหรับอ่านนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตัวถัดไปนะฮะเป็นตัวละครที่อ่านก็เล่นไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะ <laughs> คือโดล่าพันนั่นเองนะฮะอันนี้อ่านไล่ตามความแบบถนัดน้อยไปถนัดมากนะคุณผู้ชมฮะโดล่าพันน่ะน่าจะอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วตานี้โดล่าพัน3ตัว บินกันให้ว่อนแน่นอนค่ะ ไม่ต่างอะไรกับฝั่งตรงข้ามเลยที่มีตึกอยู่3ตึกนะ จิ้งจก3ตัวกับตึก3ตึกนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จริงๆเป็นจิ้งจก4กับตึก4เลยก็ได้นะโอเคคุณผู้ชมโอ้แล้วดูดิจิ้งจก2ตัวบินอยู่ใกล้ๆกันแม่ <laughs> มันช่างดูแล้วแบบน่าอนาถจิตอนาถใจซะเหลือเกิน ขอเวลอีกนิดนึงดีกว่านะฮะโอเคอย่าอัพผิดก็พอฮะไประบำมังกร โอเคช่ำเราเอาเลจิดาโก้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคเพื่อนขอบคุณมากที่มาช่วย ช่ำเวอร์ ตืบยิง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 เรียบร้อยโอเคโอ้เฮ้ยน้องตึกเป็นเป้านิ่งเลยอะคุณผู้ชมฮะน้องตึกแบบเล่นสายเนี้ยสายตั้งป้อมอะ เป็นเป้านิ่งเลยแก โอเคต่อนะฮะ ยิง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  <laughs> ดูดิเป็นเป้านิ่งเลยเว้ยแก เลนบนมันมากัน3คนเลยนะ <laughs> เลนบน เพื่อนร่วมทีมรักเลนบนขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก็ได้ฮะเราเอาเลจิดาโก้ให้ได้ก่อนนะครับผมพร้อมกับคิวให้ได้อีกสัก2คิวนะ <laughs> โอเคมา โอเคไป พอไม่มีระบำมังกรแล้วอะ โอเคโอ๊ย <laughs> โดนยิงอัดหลังแบบกำลังบินอยู่แบบโดนยิงอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแต่เพื่อนลงไปเดนล่างแล้วอะไม่จำเป็นก็ได้ปะหรือว่า จำเป็นหน่อย <laughs> จำเป็นหน่อยนะเพราะว่าเลนบนได้ไปแล้วนะป้อมโอเค เราจะตามติดชีวิตเลจิดราโก้นะครับผู้ชมเพื่อเอาน้องให้ได้ทุกครั้งไปนะฮะ โอเคได้แล้ว ช้ำมาก โอเค อุ้ยอ่านว่าพลาดแล้วคุณผู้ชมปกติอะถ้าสมมติมิไรดอนอะเจอว่า <laughs> ถ้ามิไรดอนอะเจอพวกแบบเคลื่อนไหวเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นโดล่าพันน่ะแนะนำออกสายดิฟดีกว่าแต่น้องออกสายบีมยิงไม่โดนแน่นอนค่ะพี่โดยเฉพาะอีชันผู้ระบำมังกรแบบ โอ้ยคุณผู้ชมเราจะโอเคไหมเนี่ยตอนนี้แอ <laughs> บลุ้นนิดนึง ยังไม่มีใครไปตรงกลางเนาะ โอเค ยิงไปตายิงไปตาโอเคเอ้ยช่ำมากพี่อุ้ยโอ้โหเพื่อนโคตรรักเพื่อนที่สุดใน3โลกนะฮะโอเคเลจิดาโก้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเลิศ โอ้ยตะเถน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 โอเคขอดังหน่อยนะครับ ไปต่อ โอเค มา โอเค ต่อ เฮ้ย มันช่างค่ายากค่าเย็นเหลือเกิน มันเวล15แล้วไงคุณผู้ชมตีค่ะ เรียบร้อยโอ้ยอย่างว่าคะแนนตัวนี้ต้องเยอะมากๆแน่ๆเลยอะเพราะว่าเราทั้งดังทั้งคิวเลยนะเว้ย โอเค คิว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 เอ้ยจบเรียบร้อย ยืน AFK ให้เราคิวนี้ออดดู <laughs> อุ้ยได้9คิวแล้วเลิศ9คิวนี่พอๆกับน้องดิวตาแรกเลยนะครับผมอีทฝั่งตรงข้ามมันได้ป้อมแล้วก็ได้เลจิดาโก้ไปด้วยนะเอ้ยแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าเราช่ำมากนะฮะโอเค เรียบร้อยช่ำมากพี่ช่ำมากพี่ เป็นไงคุณผู้ชม จิงเหลน3ตัว <laughs> หุยคะแนนนำเยอะมากนะครับผมเราอุ้ย 93 คะแนนแน่นเฮ้ยมาไปอันดับ1เลยอะสาวโอเคตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมอีก3ตัว โอเคคุณผู้ชมครับผมตัวถัดไปนี้นะฮะอาจจะเอาน้องนูนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะ ไปเป็นแท้ง <laughs> ให้ชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมอุ้ยเฮ้ยเราจะน้องนูกัน3คน4คนเลยไหมล่ะ4คนเลยไหมล่ะเฮ้ย หาทำนะฮะจะแพ้เอาสิ เอาดิคุณผู้ชมให้มันได้อย่างนี้นะฮะจะมาดูกันนะว่าใครจะรอดใครจะล่วงนะ <laughs> ดูดเลือดกันให้ฉ่ำอ่ะคุณผู้ชม ฝั่งเรานะฮะนูเมลก้อนหมดทุกตัวเลยฝั่งตรงข้ามนู2นะฮะแล้วก็ไคริว2ให้มันได้อย่างนี้สิแบ่งกันเลย นะสมาคมนูเมลก้อนน่ะ <laughs> เอ้ยได้เอ้ยได้เอ้ยเลิศ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เอ้ยนี่ไงได้ขึ้นมังกรแล้ว <laughs> ตายแน่ตายแน่ ช่ำคุณผู้ชมช่ำมากโอเคตอนนี้นะฮะเลจิดาโก้มันลงไปเลนล่างแล้วนะครับผมเพื่อนน่าจะได้อยู่มะ นะนั่นไงได้จริงด้วยโอเคเราก็จะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังครับผมฮึส โอเค ได้ ฉ่ำมากวิวัฒนาการล่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบเวอร์ โอเค เลิศ ได้นะฮะ เรียบร้อยได้คุณผู้ชมโอ้โห <laughs> ได้อยู่ไหนแล้วด้วยประเด็นคือได้อยู่ไหนแล้วด้วยนะฮะเอาว่ะคุณผู้ชมซ้ำเกิน มา ใคร ริ้ว เรียบร้อยช่ำ โอเค เลิศ เลิศฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้หรอก <laughs> มีถัง HP นะอยู่4คน ไม่ได้สู้ไม่ได้แน่นะฮะ โอเคไปโอเคออกมาก่อนแล้วก็ ยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ว้ายแต่ที <laughs> อยู่ไหนไม่ทันนะ โอ้โหเพื่อนอุ้ยโดนสวนโอ้ my god โดนสวนกันหมดเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งมั่นหน้านะฮะโอ้ตะเถนตะเถน โอ้โหคุณผู้ชม เลิศเลิศเลิศตรงกลาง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  โอเค เอ้ยเดี๋ยวคุณเอาจริงเมื่อกี้แอบถอดใจนิดนึงว่าเชี่ยนูเมลก้อนวิ่งช้าขนาดนี้จะได้หรือวะอะไรเงี้ยแต่ได้คุณผู้ชมฉ่ำมากฉ่ำมากอ้าวฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ไปซะแล้วตานี้จบไวเกินนะคุณผู้ชมมันฉ่ำไง มาดูกันนะฮะว่าเราจะได้กี่คะแนนนะฮะไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามจบไวขนาดนี้อุ้ยได้89คะแนนก็เลิศนะ ไม่แย่ นะครับผม โอเคอีก2ตัว ตัวรองสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะตัวถัดไปก็เป็นมิไรดอนเพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องทำให้เต็มที่นะฮะเพราะว่ามิไรดอนเราก็มโนไว้เลยว่ามันน่าจะเล่นง่ายมากๆอ่ะเพราะว่าโดนกระทืบมาเยอะนะคะหมายถึงโดนมิไรดอนอ่ะกระทืบมาเยอะ โอเคคุณผู้ชมมาแล้วนะครับไม่รู้เพื่อนไปตรงไหนเราขอไปเลยบนแล้วกัน <laughs> คือแม่จะบอกว่าไคริวเวล1มันง่อยมากอะค่ะขอโทษด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นให้เพื่อนไปลำบากแล้วกันเราลำบากไม่ไหวจ้า <laughs> เรียบร้อยได้ความเร็วเทพแล้วคุณผู้ชม โอเค อ๋อ ก็ยังตายอยู่ดีนะครับผมโอเคคุณผู้ชมเลจิดาโก้มันอยู่เลนบนนะฮะซึ่งฝั่งตรงข้ามมันเริ่มเอาแล้วนะฮะแต่ฝั่งเรามีพระเอกมิไรดอนมาช่วย <laughs> หวังว่าจะได้เฮ้ยเจ้าอุ๊ยเชื่อมันได้ด้วย <laughs> ไม่ต้องมีฉันก็ได้ตาเนี้ยเอาจริง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องโชว์เทพนะคุณผู้ชมเอ้ยชุบ ไม่ได้คิว ทำไม <laughs> อีฉันทำไม มานี่ไอ้ ตีรัวๆ <laughs> <laughs> เลิศ เฮ้ยจะโอเคอุ้ยชิวๆสบายสบายคุณผู้ชมฮะสบายสบายงานไม่ใหญ่ค่ะวีโอเค มาตรงนี้ฮึบกระโดดไปแล้วก็ปื๊บโอเคพลังดูเดือดเลือดพล่านแล้วก็พลังดูเดือดเลือดพล่านอีกทีนึงแล้วก็ <laughs> ทืบอย่างเดียวมีหน้าที่ทืบนะฮะตอนนี้รอดฉ่ำมากพี่โอเคเว้ยตีรัวๆเลยคุณผู้ชมอันนี้ตีรัวๆเลยเนี่ยได้4 kill แล้ว โลด ฉ่ำมากเหลือแค่ต้องกระโดดโอเค กระโดดมาแล้วจ้าโอเค อึดเลิศฉ่ำมาก เรียบร้อย double kill นะครับผมโอ้มันมากเลยเล่นตัวนี้ทำไมมันมันขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม โอเคความเร็วเทพอีกทีนึงนะใช้ความเร็วเทพแบบทีๆแบบ feel เหมือนไม่มี cooldown เลย <laughs> ดูดิ quad kill แล้วเนี่ยจะ team kill แล้วมั้งเอ้ยโอ้โห คุมกำเนิดฉันมากเลยอะ <laughs> นะมิไรดอนคุมกำเนิดฉันมากเลยอะหล่อนเนี่ย โอเค เลิศ ไปแล้วเราไม่สนแล้ว <laughs> เราไม่สนแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราดังน้อยมากนะครับผมเพราะฉะนั้นขอดังหน่อยจ้า เลิศ เรียบร้อย ฉ่ำมาก10 kill แล้วเนี่ยคุณผู้ชม10 kill แล้วเนี่ยเอ้ยตรงนี้ มาเวล13กับเวล15เรามารอดูกันว่ามันโอ๊ยไม่ได้ไม่มีโล่แล้วเนี่ยไม่มีโล่แล้วนะคะอีฉันไม่มีโล่แล้วนะคะเอ้ย เรียบร้อย รอดเกินอ่ะคุณผู้ชม ไปช่วยเลนบนนะครับผมโดยการ <laughs> อยู่ไหนจากตรงนี้ไปนะฮะไปกระทืบ มันต้องอยู่แถวนี้แหละคุณผู้ชม มันน่าจะ growth ได้อยู่แถวๆนี้แต่มันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> มันหายไปไหนมันอยู่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยฉ่ำมากขอดังหน่อยจ้า โอเค เรียบร้อยน่ารักน่ารักสองใบแรกเช้า โอเคอุ้ยเลิศคุณผู้ชม double kill แล้วเนี่ย double kill แล้วเนี่ยโอ้ยตาเถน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 เรายังไม่มีพลังดูเดือดเลือดพล่านเลย โอเคเรียบร้อย เลิศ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 โอ๊ย ก็ยังจะตายตอนสุดท้าย เวลาตายแล้วคะแนนมันลดอ่ะ แล้วเกิดไม่ทันด้วยประเด็นคุณผู้ชมโอเคจบเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันทางคุณผู้ชมว่าสำหรับใครรีแล้วอีฉันได้ไปกี่คะแนนอ่านว่าน่าจะเยอะอยู่นะเพราะว่ามันคิวได้เยอะมากอะคุณผู้ชมสักแบบประมาณแบบ99อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ100ไปเลย <laughs> โอเคได้88โอ้ยยังไม่ขึ้น90เลยคุณผู้ชมไปหวังตัวสุดท้ายดูแล้วกันนะฮะ โอเคคุณผู้ชมสุดท้ายนี้ฮะคือมิไรดอนนั่นเองเอาจริงอ่านก็ไม่มั่นใจในการจับตัวน้องเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมาก <laughs> ตั้งแต่ขึ้นซีซั่นนี้อ่านก็แทบไม่ได้แตะมิไรดอนเลยคุณผู้ชมต้องมารอดูกันฮะว่าจะบงหรือเปล่า <laughs> เราจะบงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชมมาเลนบนนะฮะ ช่ำต้องทำให้ได้นะฮะต้องช่ำๆนะฮะด้วยเกียรติของ EX นะครับคุณผู้ชมต้องคะแนนพุ่งไป90ให้ได้นะ <laughs> ถ้าไม่พุ่ง90นี่คือ มองหน้ามองแรงแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยอุ่นแล้วเราก็แย่งคลิปเพื่อนเราทั้งหมดเลยขอโทษนะ โอเค เอ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ เล็งพลาดโอ้โหตายด้วยคุณพี่โดนเท เราไปแย่งคีปเขาเนาะ มาคุณผู้ชมสายดิฟกันนะฮะเราจะแบบดิฟกันฮะ เอา <laughs> ตายเลยคุณพี่ไม่โอ้โหแล้วฝั่งศัตรูเวล7อ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย สักทีมาพาราโบลาชาร์จนะครับผมหู ช่วยมาเลนบนหน่อยได้ไหม <laughs> คือ อยู่คนเดียวอะค่ะคุณพี่เดี๋ยวเทเลนบนซะเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> โอเคคุณผู้ชมฮะ เล็งเลจิดาโก้อย่างเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมโอเคปื๊บปื๊บปื๊บเลจิดาโก้เลจิดาโก้เฮ้ยจะ ให้มันได้อย่างนี้มันต้องแบบนี้ ไปคุณผู้ชมต่อกันเลย โอเคดังก่อน จะได้ป้อมหน่อยนิดนึง ป้อมหน่อยนิดนึงแล้วก็ จุ๊บมาค่ะ เข้าถึงตัวเขาเรียกว่าเข้าถึงตัว จะตายอันนี้จะตายอันนี้จะตายโอเค โอเคเล็ง เรียบร้อยดิฟไปเลยค่ะสาวดิฟออกดิฟเข้าดิฟออกดิฟเข้าดิฟออกดิฟเข้าดิฟออกดิฟ เอ้ย กว่าจะได้คิวแต่ละทีไม่ได้เล่นตัวนี้นานแอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ฮึบโอเคได้โอเคช่ำคุณผู้ชมหวังว่าจะไม่แพ้ <laughs> feel แบบได้เล็กแต่ก็ยังแพ้ไม่เอานะอย่างนั้นอ่ะคุณผู้ชมช่ำอยู่ฮะ โอเค ได้อู้แรงคุณผู้ชมสาย diff โคตรแรงเลยนะฮะพอเล่นโหมดนี้แล้วมันแบบ diff ต่อเนื่องแบบช่ำๆอ่ะ ดูดิ ช่ำเกินคุณพี่ โอเคเอาอุกกาบาตไปกิน <laughs> เอาอุกกาบาตไปกิน โอเคเตรียมตัวดังเรียบร้อยข้าพเจ้าเลเวล15แล้วจ้า ไปเลนบนนะฮะคุณผู้ชม มาดูดิดูดิโอ้โหแม่ง diff แบบ เหมือนไม่มี cooldown อ่ะ จริงๆ Parabola Charge ไม่ต้องเอามาก็ได้นะเนี่ยดูดิดู <laughs> ไม่ได้ใช้ Parabola Charge เลย Parabola Charge มันทำให้เก็บ stack ได้ไวขึ้นนะครับคุณผู้ชม แต่ ไม่ต้องใช้เลยอ่ะไม่ต้องแบบมีตัวช่วยในการเก็บให้ไวขึ้น เก็บไวอยู่แล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ย unite ไปเลยจ้า โดนไปโดนอุกกาบาตไป เฮ้ยเอ้ยไม่ตายวะ <laughs> หมายถึงฝั่งตรงข้ามทำไมไม่ตายโอ้โห โอ้ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเริ่มเกิดแล้วคุณผู้ชม โอเคที่เหลือก็คือต้องการป้อมให้ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> อีกไม่กี่สิบวินี่แหละต้องการให้ได้2 1ฮัจา ชนะแหละป้อมนำนะครับผมชิวๆนะฮะมิไรดอนเราต้องมาดูคะแนนนะคุณผู้ชมเราว่าเราตายน้อยมากนะแต่ก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นอะไรยังไงนะฮะ เรียบร้อยได้85 แม่ โอเคคุณผู้ชมครับผมก็ได้สิริคะแนนรวมมาเรียบร้อยโชคดีตรงที่ว่าคะแนนไม่เท่ากันเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมอันดับที่6นะฮะน่าจะง่อยที่สุดแล้วก็คือกาเบียสอันได้ไป62คะแนนอันนี้คือชนะคะแนนชนะนะแต่แบบ เล่นน้องไม่เก่งจริงๆอ่ะคุณผู้ชมนะอันนี้น่าจะโดนหักตรงนี้ไปเยอะมากๆนะครับผมอันดับที่5ได้แก่ดิวลันดอนนั่นเอง82คะแนนไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เอาจริงอันนึกว่าตัวนี้น่าจะอยู่อันดับสุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะครับผมอันดับที่4ได้แก่มิไลดอนอันนี้แอบเสียใจนิดนึงที่ไม่ได้90ขึ้นนะครับผมได้แค่85คะแนนเท่านั้นเองนะฮะอันดับที่3ได้แก่ไคริวนั่นเองได้88นะครับผมอันเนี้ย มันจึ้งมากคุณผู้ชมแอบคิดแอบนอยแอบแบบแอบแอบ <laughs> แอบน้อยแหละว่าทำไมไม่ได้90อัพนะครับผมอันดับที่2นะครับคือนูเมลกอน <laughs> แทงแต่ได้89คะแนนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม แทงเก็บคะแนนง่ายสุด <laughs> แต่จริงๆมันถึกมากนะคุณผู้ชมฮะ feel แบบนูเมลกอน4ตัว <laughs> เกินไปมากนะครับและสุดท้ายก็คือโดล่าพันได้ไป93คะแนนอันนี้อันดับ1เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเอาจริงๆอันนี้อ่านจัดอันดับแบบตลกตลกเล่นๆเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อจริงนะ <laughs> อันนี้มันแบบยังมีเงื่อนไขอื่นเช่นบางตัวอ่านก็เล่นไม่ค่อยเก่งบางตัวอ่านก็เล่นเก่งเป็นพิเศษหรือว่าบางทีมที่เราไปสุ่มเจอแม่งก็ง่อยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็แบบมีคนโยน ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมฮะก็คลิปนี้ก็ขำๆฮะคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย